สวัสดีครับ ผมวอร์เรนจาก เอท Research Labs ในเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย เราได้รับการร้องขอให้ทำการทดสอบสายรัดข้อมือ Warren's Love Bands เพื่อตรวจสอบว่ามีการแผ่รังสีเกินค่ามาตรฐานหรือไม่ ซึ่งสืบเนื่องมาจากประเด็นความกังวลที่เกิดขึ้นในไต้หวัน สิ่งที่เราค้นพบคือสายรัดข้อมือ Love Bands นั้นสะอาดหมดจด หรือไม่มีรังสีอันตราย หากคุณต้องการทดสอบสิ่งใดก็ตาม คุณจำเป็นต้องทำในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุม คุณไม่สามารถทดสอบในพื้นที่เปิดโล่งได้ เพราะเครื่องจะตรวจจับค่าอื่น ๆ รอบตัวได้มากกว่าแค่รังสีจากวัสดุที่คุณกำลังตรวจสอบ ขอให้สังเกตเต็นท์ของเราตรงนี้ นี่คือสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุม เราได้ทำการทดสอบผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาตลอด สาม วันเต็ม และพบว่าทุกอย่างอยู่ภายในเกณฑ์มาตรฐานต่อชั่วโมงที่ยอมรับกันทั่วโลก ในด้านความปลอดภัยจากรังสี ดังนั้นสรุปได้ว่า Warren's Love Bands นั้นปลอดภัยหรือ Healthy ครับ เราจะทำวิดีโอติดตามผลเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ ขอบคุณที่รับฟังครับ